วันนี้
อีไอ้อะ
ลุงผมสั่งของมาให้เอ
กูไม่มีตังค์แต่เช้าวันนี้
ก็จะมีเบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสนี่
ไม่ได้เอาได้ให้เจ๊ก ให้เจ๊กหมดแหละมันจะจ่ายค่าบ้าน
ผมกัดไปแล้วสองสามคำ
เออเออเข้าใจอยู่
แต่ว่าตำผมเลย
แล้วก็ฮอทดอกแบบ
วันนี้กูจะตำปลา
ตำผม
คลาสสิก
ทูนี่
ไส้กรอก
เจ๊กไปหาลูก
ลมควัน
ใครใครจะหา
อืม
ไม่ใช่
ผมไม่รู้ถุงหรอก
น้องมาล้าง
อ่ะ ให้ดูก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าใจลาย
ใครเมื่อคืน
ไม่
นี่
เอาแล้ววันนี้แสดงว่ามึงไม่ขายของ
ตีอะไร ก็หยุดเขาอยู่คนเดียวหยุดเอ็กวัน
มึงบอกประกาศว่าคนไปหรือยัง
คือทำไมผมต้องเอาแขนสั้นแบบนี้กลัวมันเลอะไง
บอก
วันนี้ที่ก็หยุดมั้ง
เพราะว่าไอแบบแฮมเบอร์เกอร์
หยุดบ้าง
ถ้าเกิดเสียงอะไรอยู่ด้านหลังก็ขออภัยนะครับ
ไม่หยุดวันอาทิตย์
เพราะว่าผมหาที่ได้แค่นี้
นี่เลยแจกวันเดียวเสียห้าพันเหมือนเพื่อนนะ
ไม่
ที่โทรหาไอ้ดีแค่พักเดียวเนี่ย
เออสักพักร่วงเลยกูนี่
ไม่ใช่แล้ว
ผมยกกล่องแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้เพราะว่ามันขาด
แจกไม่พอชั่วโมง
อ่ะเดี๋ยวจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ก่อน
ไม้มือได้เกิดวัดเขียวไม้เงียบ
ออกก่อน นี่
เงียบกิ๊บ
รวย
มีคราบชีส
เงียบ
ก็ยายยายคนเดียวก่อนสองพันอ่ะ
ติดอยู่ฮะ
มา
แทนมือเดียวเอง
เดียว ป้า
หนีมาเลยว่ายังดีโทรเรียกกินแหงผมหาม
ใครเป็นเหมือนผมบ้าง พอชีสละลายแล้วมันติดกล่อง
เออ มันได้
รีบออกตัวเลย
เออแล้วก็เรียกมันจริงๆ
ชอบเอาเล็บขูดมากิน
แต่อีเขียวอีเขียวเลยได้เหรอ
ผมเป็นคนที่ชอบชีส
ได้หมด
โอ้ได้หมดแล้วเนาะเงียบกิ๊บหมดใช่ไหมแต่เขาเงียบหมดนะ
อืม
คุยกับใครหรอ
เป็นยูทูบเบอร์
คุยได้อะ อร่อยปะ
อ้าว
หนาวปะเนี่ย
มาใส่เสื้อแขนยาวเร็ว อุ๊แฮมเบอร์เกอร์ไม่เท่ากัน โอ้ มีเบคอนไหม นี่นี่เบคอน เบคอนนะครับ
ตำน้ำพริกใส่กระปุกไว้ก่อน
ของเยอะเลยอยู่ด้านหลัง คือไม่ได้อยู่ด้านหลังตรงนั้นอยู่คือแบบอยู่แถวๆด้านหลังตรงโต๊ะ โต๊ะพับกระดาษของย่าผม อืม
ตำปลาทูแบบวันนั้นเหรอเนี่ย
เออ กำลังทอดเนี่ย
ข้าวร้อนละ
ข้าวไม่มีแต่ข้าวเหนียวไม่เหนียว
ไอ้แองมันบอกว่า
เออ เลิกยังจะบอกมันไลน์หามันไลน์หากันบอก
มันบอกว่า มันได้กินมันจะหมดเปล่าใช่
แกะชีสออกมาแล้วก็กินพร้อมกับฮอทดอก
บอกติดต่อผม
ป๊าด
นี่ชีส
ต้องให้ผมน็อกตาเราคนนั้นสี่สี่โล
มันจะชวนมันจะไลน์หา มึงเลิกดิกูก็กูว่าเราแต่เออไลน์หากูแล้วกูว่า
อืม
บอกเลิกก็เลิกแล้วก็บอกเขาว่าจะเลิกตีอะไรเลิกบอกเขาไปเลย
กินเบคอนเปล่าๆอันหนึ่ง
ทำไมไม่พอใจที่หรอมึง
โอ้โหน่าคือโคตรพ่อโคตรแม่น่ากินอ่ะ
นั่นไง เขาเสียมึงไงพวกมึงเลิกจากเขาไม่ใช่เหรอ
ก็ของเรา
ยุ้ยพี่กูไปที่
เอาตังค์เขาโอนปุ๊บเลยเนาะ ต้องโอนปุ๊บเลยนะ
เออ โอ้ยพกเลย
อืมแล้วก็มีคราบ
ที่กระทะแบบนี้ไม่ดี
คราบใต้แฮมเบอร์เกอร์ด้วย
พอพอพอ
เออนี่เนี่ย
มันบางเนาะ
ทำอะไรก็ไม่อร่อยหรอกยุ้ย
หมุนไม่ค่อยเยอะ หมุนไม่ค่อยได้คือไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับการกล้อง
ทำก็ไม่อร่อย
เมื่อกี้ขูดไอ้ไอ้ไอ้ขนมปังตรงเนี้ยมา
ติดก่อนนี่น้ำมันติดแล้ว น้ำมันพืชก็แพงของก็แพงอยู่ทุกวันก็ไม่ได้ซื้อของนาน
อืม
โอ้โหไม่ต้องพูดหรอก
น้ำมันพืชไงน้ำมันพืชปกติมันก็สี่สิบห้าสี่สิบแปดน้องว่ามันทุกวันนี้ห้าสิบกว่า
พันห้าได้มาหน่อยพันห้าได้ของหน่อยเดียว
โอ้ของแพงจริงแพงจริง
ไปตลาดอ่ะ
ถ้าเป็นแม่ค้าจะรู้แต่ว่าเราก็ไม่ใช่แม่ค้าไง
อ่ะ ของแถมผมซื้อหมูปิ้งมาอยู่แล้วเดี๋ยวกินหมูปิ้งด้วย
ไอ้บอกเลิกกูดีใจที่หาย
น่าเห็นถุงไหม
เออที่มึงเหรอดิ แล้วทีนี้มึงบอกเป็นคนบอกเลิกหรือใครบอก
เดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปเกี่ยวกับปีหน้าคือปีหน้าก็คือเป็นคือผมจะไปถ่าย
อ๋อแต่แต่ว่ามึงก็มึงบอกทุกวันที่
ใช้ส่งล็อก
ปีหน้าไปหาพ่อผม
เขาเขาหน้าหมดบอกดีแล้ว
ก็น่าจะงั้นอะ
เขาทางทางนั้นเราสั่น ไอ้พวกมึงก็หัวหมอไม่ว่าใครหลอกยุ้ยเล่นได้ก็ว่ากันไปใช่ไหม หมดก็ต้องยอมรับความจริงกันเนาะ ว่ากันได้ว่ากันใหม่ก็ได้ไม่ใช่ไหม
แต่แต่ว่าจะไลน์บอกว่าบอกเช็คว่าถ้าเขายืมผลไม้มันจะมีนะ
เพราะพวกมึงก็ต้องภาระต้องจ่ายนะต้องดิ้นรนหาไอ้ขามันเล่นไม่ค่อยอยากได้เนี่ย
อืม
นี่กินเหลือครึ่งนี้อ่ะ
รวบรวมเงินใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกส่งให้ไอ้เสีย
อุ้ยควัน ควัน
ลงมาเลยจะได้เนี่ยโอ้โห
ขนมปังไม่เท่า
ตอนนี้
เออ
กับ ตัวนี้
พวกมึงตีขึ้นมาเลย
ใครเป็นเหมือนผม
ได้โอกาสตัวสิ
ชอบแกะเนื้อคือแบบ
โอ้มึง
เนื้อส่วนอื่นมากินแล้วค่อยกินเนื้อทีหลังอะ
มึงเวลามึงเสียอะไรนะมึงได้ชอบได้คืนไม่มีนะมึงนะ
เนี่ย
โอ้แต่บอกไม่ไม่เป็นจะเสียเด้
พอมันเหลือนิดเดียวอะ
มือยี่สิบนะเลย
เออกูเชื่ออยู่
ตรงนี้ร้านฉันสี่สิบอยู่คนเดียวมือนึง
อืม
ปวดจริงคนเดียว
เล่นแบบที่ผ่านดี
ชีสนะครับ ชีส
ได้สองสามร้อยสั่นเออ
อืม เหมือนพิซซ่าเลยพอกัดเป็นแบบเนี้ย
อีหมายได้เป็นพันสั่น
ยายยายก็คง
ไก่ไม่รู้ส่งพิซซ่าให้เหมือน
ยายก็คง หมดแรงตั้งแต่วันนั้นน่ะถึงไม่แจกแจกอยู่กับเรา
ย่า พิซซ่า พิซซ่าครับ
ทำยาแกไม่อยู่กับเรา
เออ
ทำยาไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
เบคอนหมดแล้ว
อันนี้เดินวนทั้งวันเนาะ
พิซซ่าห้าหน้าแฮมเบอร์เกอร์กับใส่มาทั้งขนมปังเนี่ย